น้องๆรู้จักแบร์ไหมครับ เคยดูใช่ไหมครับ ช่องอะไรนะ วันนี้นะครับผมกลับมาเยี่ยมที่โรงเรียนประถมของผมนะฮะก็พาเพื่อนๆมาด้วยนะเราจะมาเยี่ยมแบบว่าให้หายคิดถึงนะพามาดูนู่นมาดูนี่แบบสมัยก่อนผมทำอะไรผมเล่นตรงไหนมีการแต่งตัวด้วย
ดู
<laughs> ดูดิ
นี่
ลงทุนมากเลยเนี่ย
ยังไม่สุดยังไม่สุด
ยังไม่สุด
ต้องมีแป้งด้วยในแป้งต้องใส่แป้งด้วยไง
อ๋อ เหมือนตอนเด็กๆใช่ไหม
ใช่ตอนนี้เราใส่แป้งแบบนี้ไง
โอเคได้
ต้อง ต้องใส่แป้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 ง
โอ้ย โอเค โอ้ยโอเค ตอนนี้เดี๋ยวไปดูบรรยากาศก่อนมีความรู้สึกว่าอยากจะไปยืนเข้าแถวกับน้องๆด้วยมากันมาคือเมื่อกี้อาจารย์เขาบอกกับน้องๆว่าวันนี้จะมียูทูบเบอร์มาถ่ายทำอะไรเงี้ยเชื่อด้วยน้องๆหันมาหมดเลย
นี่เขาเรียกนะ
โอ้เขาเรียกผมเหรอ
ใช่
สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีอาจารย์ที่เคารพและก็นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ ก็น้องๆรู้จักแบร์ไหมครับ เคยดูใช่ไหมครับ ช่องอะไรนะ โอเคก็ดีใจนะครับหวังว่าเดี๋ยวถ้าเรามีโอกาสเนี่ยเดี๋ยวไปจะขึ้นไปเจอพบปะน้องๆตามห้องนะครับดีใจที่ได้เจอทุกๆคนนะครับรวมถึงอาจารย์ทุกๆคนนะครับขอบคุณครับ คือไม่มีการแบบบอกมาก่อนล่วงหน้านะ อาจารย์เรียกผมก็เลยมาเลย
สภานักเรียนได้ไปตรวจชั้นเรียนแล้วพบว่า
โอเคตื่นเต้นมาก เดี๋ยวรอน้องเขาเข้าห้องก่อนนะดูบรรยากาศ
ห้องที่ไม่สะอาดมีอยู่สองห้องได้แก่
มา
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน
FC คือมีคนเรียกตลอดเลยคือน้องๆเข้าเหมือนกับว่าตื่นเต้นที่ได้เจออะไรเงี้ยนะแล้วก็เมื่อกี้ก็วุ่นวายนิดนึงเพราะว่าเราก็ไม่รู้อะไรเหมือนกันนะน้องๆเขาก็มารุมมาถ่ายรูปอะไรเงี้ยนะ
ใช่ ใช่
เดี๋ยวลงกับเด็กแน่ ผมยิ่งจำลายตัวเองไม่ได้ ห้องนี้นะครับนี่จะเป็นห้องอนุบาลนะครับคือผมเรียนที่นี่ตั้งแต่อนุบาลเลยนะอนุบาลเนี่ยผมอยู่สีแดง สีแดงไม่รู้ว่าตอนนี้อยู่ห้องไหนนะแต่ว่าห้องที่ผมอยู่นี่เป็นห้องสีส้มเดี๋ยวมาดูกันว่าห้องนี้จะเป็นยังไงนะ คือมีการสอนภาษาอาหรับด้วย อลิฟบาตาเมื่อกี้แล้วก็ ABC ภาษาอังกฤษ
ตั้งแต่อนุบาลเลยนะ
อนุบาลเลย นะ ลองนับ1 ถึง 10อาหรับได้ไหมลอง
واحد،
แล้วก็
اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة.
โอ้โหสำเนียงก็ดีมากเลยนะถ้าผมอ่านนะวาฮิดอิสไนซาลาซาอัรบะอาคอมซาแต่น้องเขา อีกครั้งหนึ่ง
واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة.
หุย สำเนียงดีมากหุย มาอิสมุกี
زينب.
ใจนะนี่ผมถามชื่อผมก็เป็นภาษาอาหรับเหมือนกันเป็นอยู่คำถามเดียว สุดยอดมากห้องนี้คือเขาสอนอาหรับด้วยอังกฤษด้วย
ใช่ใช่
เดี๋ยวไม่กวนน้องแล้วเดี๋ยวน้องๆเขาเรียนต่อมาเซ่
ผมก็แค่แบนไป
ตั้งใจเรียนนะน้องๆตั้งใจเรียนโตขึ้นจะได้
ไม่เหมือนแบร์
จะไม่เหมือนแม่ บาย
ถ้าอันนี้มันไม่ดีนะฮะ Fizart บอกว่า Fizart จะไปซื้อให้โรงเรียนแจกไปเลย
ซื้อใหม่ให้เลย
ใช่
ถามกูยัง ถ้ามันแบบเนี้ยตามแรงโน้มถ่วงอ่ะฟุบแล้วก็ฟุบขึ้นไปบนนี้รอบนึงแล้วก็ลงมาได้ไหมให้มันเป็น360 องศา
มันต้องใช้ความเร็ว
อ่ะคือกูช่วย
<laughs> ไม่ต้อง
3 2 เอา เมื่อก่อนตรงนี้อาจจะเป็นต้นไผ่สูงมากผมจำได้ตอนนี้คือไม่มีแล้วก็คือเมื่อก่อนเนี่ยผมจะมานั่งกับเพื่อนที่มานั่งเก้าอี้ตรงเนี้ยแล้วก็อยู่ใต้เงาของไม้ไผ่อะไรเงี้ยมันจะไม่ร้อนไงก็คิดถึงนะฮะความทรงจำ กับสาวๆที่ผมเคยจีบสมัยนั้นนะส่งจดหมายแล้วก็เขียนลงกระดาษฝากเพื่อนไว้ให้ป 6/2 6/3
แล้วก็เวลาแบบจะนั่งห้องเรียนเนี่ยเราต้องเขียนชื่อบนโต๊ะใช่ป่ะนายอาบูซาร์เตะเตะแล้วก็บางคนจะบอกว่าเออนายอาบูซาร์แบบหัวใจแล้วก็มีคนรักด้วย
เออมี
เป็นไง
สมัยนั้นนะ
เป็นไง
เออ
ผมรู้เพราะผมเคยทำ
นึกถึง เคยทำใช่ไหม
อาบูซัดรักรอเปลี
ใครคือเราเป็นลีวะชื่อผู้ชายมึงเอาไม่เอาชื่อผู้หญิงวะ มีความทรงจำอะไรไหมสมัยเรียน
ง่วง
ง่วงเหรอนอน
ใช่สมัยเรียนเหรอ
เออ
ถ้าเอาตั้งแต่อนุบาลนะ
อ่า
เวลานอนเนี่ยแบบชอบนอนแบบใกล้ๆผู้หญิงอ่ะเอ้ยแล้ว
คือมึงคิดอย่างนี้ตั้งแต่เด็กเลย
โอ้
มึงตั้งแต่เด็กเลย
ไม่ตอนนั้นแบบเป็นเหมือนกับว่าตอนประถมอ่ะเขาจะรู้สึกว่าแบบเราอ่ะเป็นกระเทยเป็นตุ๊ดเพราะว่าเราชอบอยู่กับผู้หญิงไงเออแต่ว่าบอลเราก็เล่นนะต่อยเราก็ต่อยนะเออแต่ว่าเป็นไม่ใช่เป็นเด็กที่มีปัญหาบ่อยเป็นคนรักของครูโอ้ย
อ๋อ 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 ก็คือเรามีแววออกแนว
โอ้ยแบบแม่
อ่อนน้อมแบบมือไม้อ่อนอะไรอย่างงี้ตั้งแต่เด็กใช่ไหม
เออใช่ ใช่ใช่แล้วผม
ตอนนี้
ไม่ได้เป็นตอนนี้ไม่ได้เป็นใช่
ไม่ได้เป็นตอนนี้ไม่ได้เป็น
ผมมีเรื่องเล่าแบบว่าเออตอนสมัยเด็กๆอ่ะมันมีเพื่อนคนหนึ่งเว้ยแบบว่าไปเล่นบอลแถวๆนี้แหละ
อ่า
แล้วก็ไปเล่นบอลปั๊บหัวไปชนเสา
เสาธง
ใช่
แล้วก็
แล้วก็ครู อ๋ออ๋อเดี๋ยวนะ เดี๋ยว
มึงเรียบเรียงคำก่อน
อ๋อ ครูครับครูครับหัวผมชนประเทศไทยครับ ครูก็งงแบบอ้าวประเทศไทยคืออะไรวะ ครูครับชนประเทศไทยครับแล้วเพื่อนก็บอกอะไรประเทศไทยนู่นที่เสาธงมาประเทศไทย อะไรวะ
ตลกมากเลย ตลกมาก
ซ้ายขวาซ้าย
เห็นไหมนักเรียนพอเราเรียนเป็นระเบียบแบบมันจะมีความสวยงามอยู่
ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวา
เมื่อกี้นะครับผมกับเพื่อนๆเนี่ยได้ไปซื้อขนมมานะฮะเป็นขนมยูโรนะฮะใช่นี่อันนี้คือไม่ใช่สปอนเซอร์นะผมแค่ซื้อมาเพราะว่าเห็นว่าน่าจะแจก
มีประโยชน์ต่อน้องๆไง
นะให้น้องๆได้ทานนะฮะก็ประมาณ36กล่องนะฮะทั้งหมดเนี่ยเยอะมากนะฮะเดี๋ยวเราจะไปแจกกับน้องๆกันครับก็ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 3แล้วจริงๆอ่ะเราไปซื้อมานานแล้วตั้งแต่เที่ยงแล้วแล้วก็จะมาแจกตอนเที่ยงนะแบบเขาพักเที่ยงเนี่ยจะได้แบบพูดคุยกับน้องๆนะแต่ว่าวันเนี้ยบังเอิญกับฝนตกนะเห็นปะเนี่ยก็เลยเนี่ยเพิ่งมาบ่าย 3นะฮะก็เดี๋ยวรอน้องๆเขาเรียนเสร็จอะไรเดี๋ยวเรามาแจกขนมกันแล้วกันนะวันนี้นะโอเคไป โอเคเดี๋ยวเรามาตั้งหลักที่ห้องพักครูก่อนนะครับเราจะมาแกะให้มันเป็นถุงๆดีกว่านักเรียนมาเราจะได้ให้ง่ายๆเมื่อกี้เราให้เป็นกล่องไม่รู้ว่าเขาจะจัดการยังไงนะยุ่งยากโอเคเดี๋ยวเรามาแกะให้มันเป็นชิ้นๆก่อน รวมๆเนี่ยประมาณ400กว่าชิ้นได้มั้งนะเพราะว่า36กล่องกล่องหนึ่ง12ชิ้น
มานานแล้วเลย
ติดตามไปที่ไหน
ชื่อวีซ่าบล็อก
โอ้โห fizart VLOG เอาไปนี่ไปให้ขนม นี่เด็เอาขนมมาโอ้ยติดตามมานานจริงเหรอ นานจริงเหรอปอไหน ปอไหน
ป.6 แล้ว
ป.6 แล้ว
อ่ะตัวเล็ก
ป.6 แล้วป.6 แล้วนี่ป.6 แล้วนี่
โอ้โหแล้วนี่ชื่ออะไรอ่ะอ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เฮ้ยป.6 จริงดิ
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อนัชรินทร์นะครับ
ชินโดโล
ชื่อเล่นชื่ออันนี้
โอ้ฮันนี่หล่อเหมือนฮันนี่แต่ทีมงานตัดต่อพวกผมเลยครับนี่
เดี๋ยวแบมมีสิ่งหนึ่งจะให้อ่ะ
เอ้
เห็นน้องเขามาทักเรานี่ดินสอนี่ดินสอของแบเนี่ยสอบแล้วได้เกรด4นะ
ย
ถ้าตอบถูกหมด <laughs> นี่ดินสอ fizart VLOG นะ โอเคตั้งใจเรียน โอเคครับอ่ะ
เอ้ย
มาน้องๆมาเอาปากกามาเร็วมาเร็วไม่ต้องเขิน จริงๆอ่ะผมไม่ไหวนะผมจะชิ่งหนีไปเลยก็ได้นะแต่ว่าผมเคยโดนความรู้สึกนี่ไงผมก็เลยไม่อยากจะหนีไปมันเป็นคุณค่าทางจิตใจอ่ะถามว่าเมื่อยไหมมันก็เมื่อยนะถามว่าเหนื่อยมันก็เหนื่อยแล้วก็ร้อนมันก็ร้อนแต่ว่าเราไม่อยากที่จะชิ่งหนีอ่ะผมเคยไปขอลายเซ็นคนคนหนึ่งแล้วก็โดนชิ่งหนีอ่ะมันก็ไม่ได้อะไรมากหรอกแต่มันก็แบบมีความรู้สึกน้อยๆใช่แล้วก็ผมไม่อยากให้ความรู้สึกนั้นเกิดขึ้นกับน้องๆนะก็เลยแบบอยู่จนจบงานเลยเนี่ยมีอีกไหมไม่มีนะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ทุกคนไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าบ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย